พ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่ คลิปนี้มีประโยชน์กับพวกคุณมากเลยนะครับ
Wow.
เพราะว่าเรารวบรวมเคล็ดลับวิธีการคัดเลือกปลาทูแบบฉบับมือใหม่ แบบที่ทุกคนไม่ต้องโดนหลอกอีกแล้วนะครับ
ว่าปลาทูตัวไหนสดตัวไหนไม่สด
ให้ดูเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
สิ่งแรกนะครับ เมื่อเราไปถึงหน้าร้านปลาทูสดนะครับ เราต้องสังเกตตรงที่ดวงตาของปลาทูนะครับ ต้องสีใสเท่านั้น บริเวณขอบตาของปลาทูเนี่ยต้องไม่คั่งเลือดนะครับ ส่วนบริเวณลำตัวของปลาทูนะครับ จะต้องมีสีน้ำเงิน แกลมเขียว หรือสีขาวบริเวณด้านล่างของปลาทูนะสังเกตแล้วนะครับ อย่าลืมดมกลิ่นดูปลาทูนะครับ ถ้าเป็นปลาทูสดเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนหรือเหม็นเปรี้ยวนะครับ ก่อนที่เราจะหยิบปลาทูใส่ตะกร้านะครับ ต้องลองสัมผัสดูเนื้อปลาทูซะก่อน ถ้ามีคราบเหนียวติดมือเนี่ยแสดงว่าปลาทูตัวนั้นไม่สดสามคำง่ายๆนะครับสำหรับการเลือกซื้อปลาทูคือ สังเกต ดม สัมผัส แล้วถ้าหากใครนะครับทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับคุณอาจจะเป็น professional ในการเลือกซื้อปลาทูมาครั้งหน้าเนี่ยคุณอาจจะเดินไปหลับตาจิ้มจ่ายเงินแบบชิวๆแล้วเดินออกจากร้านอย่างสบายใจเลยนะ